สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี นี่ เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ถ้าเป็นบ้านเราเนาะหรือในเมืองไทยนี่ เห็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็แค่สองสามเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนที่เรากินไม่ได้ แต่ไม่ใช่ที่เดนมาร์กนะคะ เอฟ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่กินได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ เอฟ ซี เพราะเห็ดพวกนี้ไม่สามารถที่จะกินได้เลยนะคะ เอฟ ซี ดูค่ะ นี่เดี๋ยวพี่จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ นี่สอง สองเป็นสี่เนาะ เป็นสี่ แล้วก็นี่ห้าหกเจ็ด นี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ เอฟ ซี แต่ไม่สามารถที่จะกินได้นะคะ นี่หันมาทางนี้ด้วยค่ะ นี่ ไม่สามารถที่จะกินได้เลยค่ะ เอฟ ซี มันเป็นเห็ดพิษทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ แต่ดอกมันน่ะสวยงามมากค่ะ เอฟ ซี ดู นี่ ดอกจะสวยงามมากค่ะ นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่เยอะแยะมากมายเลย นี่ เต็มไปหมดเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ นี่ แต่ไม่สามารถที่จะกินได้ค่ะ เอฟ ซี มันเป็นเพราะอะไรเนาะ ถ้าเป็นเห็ดบ้านเรานะ เมื่อก่อนเห็ดอะไรนะ เห็ดยูคา และเห็ดผึ้งเนาะ ที่บางบางเขตก็ไม่กินนะคะ เห็ดผึ้งเมื่อสมัยก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็กินได้หมดนะ แต่ไม่ใช่ที่เดนมาร์กค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ดูค่ะ นี่ความสวยงามก็เท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถที่จะกินได้ค่ะ เอฟ ซี ก็จะขึ้นมาเต็มนี่เลยค่ะนี่ นี่ ฝูงเห็ดค่ะ เอฟ ซี ฝูงเห็ดพิษค่ะ เอฟ ซี นี่ พิษทั้งนั้นเลยนะคะ จะไม่สามารถที่จะกินได้นะคะ เอฟ ซี นี่ นี่ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเนาะนี่ เต็มไปหมดค่ะ เอฟ ซี แต่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะ ในเมื่อแถวนี้ไม่มีต้นไม้อะไรเลยนะคะ เอฟ ซี มีแต่เสาไฟ นี่ เสาไฟข้างทางค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ก็ออกเป็นกระจุ่มเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ เราไม่สามารถที่จะกินได้เนาะ ถ้าบ้านเรานี่ ชาวบ้านก็ต้องรู้นะว่าเห็ดพวกนี้มันชื่อว่าอะไรเนาะ แต่พี่ไม่รู้ค่ะ เอฟ ซี และพี่ก็ไม่คิดที่พี่จะเอามากินค่ะ ถ้าพี่จะกินพี่ไปซื้อที่ร้านดีกว่าเนาะ เพราะว่าตามร้านนี่เขาก็จะผ่านการคัดกรองอย่างดีนะคะ ก่อนที่จะเขาเขาจะเข้าห้างนะ ว่ามันเป็นเห็ดที่กินได้นะคะ เราอย่ามาเสี่ยงซื้อ เอ้ยเก็บกินเองนะ โดยที่เราไม่รู้จักเห็ดนะคะ เอฟ ซี ดูที่ฝูงเห็ดนี่ดูค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ผิดตกประการใดพี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพี่ถ่ายคลิปไม่ชัดแบบไหนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอฟ ซี อย่าเออเออถือโกรธโทษมือใหม่เลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่ก็มือใหม่เนาะพี่เพิ่งมาได้แค่ห้าเดือนไม่ถึงมั้งเนาะที่พี่ทำ F เอ้ยทำ YouTube นะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย